วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลโพนคลก ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล โปรดเลือกคนรุ่นใหม่ มีความรู้ มีความสามารถ เลือกเบอร์สองกระผม นายพิเชษฐ์ ลาบรรเทา เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนคลก อดีตตัวแทนผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสุรินทร์ อาสารับใช้พี่น้องประชาชน ลูกชาวนาจบการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิต รัฐศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง จบการศึกษาอบรม การบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชน สถาบันพระปกเกล้า จบการศึกษาการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูง จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง คนรุ่นใหม่ มีความรู้ มีความสามารถ รู้ปัญหาของชุมชน มีความตั้งใจจริง ถึงเวลาปรับได้เวลาเปลี่ยน โปรดเลือกเบอร์สองกระผมนายพิเชษฐ์ ลาบรรเทา อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เลือกเบอร์สองเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนคลก